สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้มาทำงานกับจอยอีกแล้วนะคะ มาทำงานทุกวันช่วงนี้กำลังบ้างานกำลังเข้าช่วงแบบว่า เอ่ออากาศเริ่มจะดี ลูกค้าเริ่มจะแบบว่าฟ้าเปิดไม่ค่อยมีหิมะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ท้องฟ้าก็จะเริ่มสว่างตลอดเวลาแล้วนะคะ ก็ลูกค้าก็จะแบบว่าอยากจะออกมา ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ฮัลโหล
Du, har du hva du har? Har du
Ja da.
Liten.
Ja.
To sånne vil jeg ha.
To. Mm.
Ja.
To go.
Men ikke sånn her. Du kan ikke ha sånn her. Jeg rekker å fære på Spar.
Ja da. สังเกตดูเวลาจอยแบบไม่มีลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจอยจะพยายามเช็ดถูให้มันแบบสะอาดเรียบร้อยตลอดเวลานะคะ ทุกคนจอยไม่อยากให้แบบน้ำมันมันกระดงกระเด็นเห็นไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันดูไม่สะอาดนะคะทุกคนค่ะ Ja. Tusen takk.
Tusen takk.
Ha en fin dag. เป็นลูกค้าเป็นแม่ค้าก็อย่างนี้ค่ะทุกคน ลุ้นทุกวันว่าวันนี้จะมีลูกค้าไหม วันนี้จะมีคนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว่าเราทำกับข้าวออกไปเนี่ย ลูกค้าจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย มีลุ้นทุกวันค่ะทุกคน จอยก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาชมก็คงจะลุ้นไปกับจอยด้วยเนาะ <laughs> วันนี้วันนี้มีเวลาว่างเนี่ยพันไอเนี่ยพันซามูซ่าได้เยอะเลยค่ะวันเนี้ย เสร็จละซามูซ่า ซามูซ่าของจอยเนื้อเยอะมาก ชิ้นใหญ่ไส้ทะลักเขาบอก <laughs> ว่าแล้วก็ทอดซะเลย เผื่อลูกค้ามาสั่งเนาะ ชมคลิปแล้วก็ติชมได้นะคะทุกคนค่ะ เขียนคอมเมนต์มาติชมจอยได้นะคะ ว่าต้องให้จอยทำแบบไหนอะไรยังไง จอยจะเอามาปรับปรุงในคลิปของจอยเนาะ Hvor mange? Fem? Ja?
Saus og sause.
Ja? Vil du ha saus med eller uten nøtter?
Hva sier du?
Vil du ha sånn sweet chili saus? Sånn.
Ja, saus.
Ja? Mm. Sånn. Du kan bare skanne her. Mm. Ja, takk. Tusen takk. Vil du ha kvittering? Nei. Ha en fin dag. Ha det bra.
ถ้าลูกค้ามาแบบนี้เรื่อยๆเนาะ ปอเปี๊ยะคนละสามอันคนละห้าอันอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆก็แบบหืมมันขายมันนะคะทุกคน ขายมันจนลืมกินข้าว ลูกค้าจอยน่ะ Hei hei. En meny eller bare en stykk?
Eh, en stykk og ris.
Bare en sånn. Bare en sånn med ris.
Ja. Ja.
Ja. Skal du ha saus?
Nøtter? Ja, nøtter.
Med nøtter?
Ja.
Ja. Budstikkene på det?
Nei.
Tusen takk. Ha det. ลูกค้าจอยบางคนเนี่ย บางทีมาแบบบางวันเนาะปอเปี๊ยะขายออกเยอะมาก บางวันก็ไม่ออกเลย บางวันไก่ทอดจนแบบ ทอดจนทอดไม่ทันนะคะ Hallo? Vær så god.
Jeg skal vi fucked up med lite, da.
Mm. Liten eller? Skal du ha to?
Skal være en, to, tre, jeg vil ha fire.
Det bestemmer du sjøl. Fire.
Ja.
Ja. Vanlig er med fem.
Her er en vårrull. Ja, du kan to trekanter òg. Ja, jeg tar to trekanter òg. Ja, jeg skal ha.
Hvor mange scampi?
Eh, Fire scampi og to eh, trekanter.
Og en vårrull.
Ikke vår.
Ikke vårrull.
Jeg tror jeg tar to vårruller. To trekanter.
Vil du ha ris og salat, da?
Ja takk.
Og sweet chili saus, trenger du det? Vil du ha sweet chili saus?
Ja. Eh, to vårruller.
Skal dere betale samme?
Ja, vi betaler sammen.
Ok, du skal ha
To vårruller.
to vårruller,
To samosa.
to samosa,
Og tre trekant. Nei, to trekant.
to trekanter. Ikke ris, ikke noe. Vær så god. Vil du ha saus? Vil du ha saus? Hallo?
Ja.
Her er til deg.
To sånn sterk saus. Ja.
Var det riktig? Var det riktig?
Ja.
Ja.
Vær så god. Ha det bra.
Ja.
Hei.
Uh, ja, ta tre vårrull. Nei, fire vårrull.
Fire vårrull, vil du ha saus?
Nei, nei, fire. Nei, tre. Nei, to.
Er du hva er en nu?
To. Ja.
Er du enig nu?
Ja, to.
Vil du ha saus?
Nei.
Femti. Sånn. Tusen takk.
Vær så god. Hei, ja. Skal du ha tre vårruller?
Ja, vil du ha ris til?
Nei takk.
Nei. En sweet chili sauce, trenger du det?
Hæ?
Sweet chili sauce?
Nei.
Nei. Vær så god.
Tusen takk.
Ha det.
Ha det, god helg.
เด็กนักเรียนมันมากวนโอ้ยนะ มันสั่งปอเปี๊ยะ มันมาสั่งปอเปี๊ยะมันบอกจะเอาสี่ แล้วมันบอกจะเอาสอง แล้วมันบอกจะเอาหนึ่ง แล้วมันก็สุดท้ายมันก็เอาสองอัน <laughs> เด็กน้อยเนาะ เด็กวัยรุ่นอะ เราอย่าไปเครียดกับทุกคน เอ่อ ลูกค้ามาคุยเล่นคุยอะไรเราก็ต้องรับได้ให้หมดเนาะ มันจะได้ไม่เหงาไง ทำงานเคร่งเครียดเหนื่อยเหนื่อยอยู่แล้ว ลูกค้ามาบางที แต่บางคนมาก็กวนโอ๊ยแบบทำให้เราแบบอารมณ์เสียจริงๆนะ แต่บางทีก็ <laughs> จะพยายามทำไม่ให้แบบอารมณ์เสียนะคะ แต่ละวันทำงานอะ มันก็มีบ้างอะคนเราเนาะ คนเรา คนเรามันมีชีวิตจิตใจมันมีโกรธมีอะไรบ้างเป็นธรรมดาเนาะ
Hei.
Heia.
Fire vårruller.
Ja. Vil du ha sweet chili sauce?
Ja. Skal ha en Pepsi.
Ja. En Pepsi.
Da blir det
hundre og trettifem. Der.
Fire vårruller. Ja, ja, ja.
Sekstifem tilbake. Sånn. Tusen takk. Hei, hei.
Hei, ja. Jeg tar fem eh, vårruller.
Ja.
Så har du sikkert noe sånn saus til. eh.
Ja. Vil du ha noe å drikke?
Nei takk.
Nei?
For å veksle det her.
Ja.
Ingenting.
Sånn. Der er til deg. Mm. Sånn.
Tusen takk skal du ha.
Tusen takk. Ha en fin dag. Hallo.
Hallo! Har du panang i dag?
Ja da.
Ja. Det var så liten panang.
Ja. Vil du ha noe mer, eller bare det?
Nei da, det er bare det i dag.
Ja. Sånn.
Tusen takk skal du ha.
Takk. Ha en fin dag. ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะทุกคน Hei, ja.
Eh, kan jeg få tre trekanter?
Tre trekanter.
Ja.
Vil du ha saus?
Eh, ja takk.
trettifem.
Takk.
Skal
Mm. Tusen takk.
Bra.
Ha det bra.